เย้ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้ฝากของแพงจงรู้ไว้เลยนะว่าคุณต้องไปเขาเรียกว่ารู้จักตัวเองก่อนนะกลมเกลียวกับตัวเองก่อน แปลว่าอะไรเนี่ยถ้าคุณไปฟังในคลาส Love Series นะคุณจะเข้าใจเลยว่าทุกอย่างเนี่ยจะลงล็อกลงตัวเองเนาะถ้าคุณอยากให้ทุกอย่างเนี่ยลงตัวอย่างง่ายดายเนี่ยคุณก็ต้องไปลงตัวกับตัวเองก่อน นี่โคตรแพงเนาะแล้วก็จริง ๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากได้วิธีที่เร็วที่สุดไปฟัง Love Series นี่จะเร็วที่สุดเลยทำให้คุณเนี่ย เหมือนกับว่าอยู่กับปัจจุบันได้อย่างทรงพลังมากเนาะแล้วก็แพงมากเลยนะข้อนี้นะแล้วก็เวลาคุณได้รู้จักตัวเองเนี่ยแล้วก็กลมเกลียวกับตัวเองเนี่ยทุกอย่างมันก็จะลงล็อกลงตัวเอง แต่เรื่องใดก็ตามในชีวิตเนาะที่มันไม่ลงล็อกเนี่ยหรือว่าติดติดขัดขัดไปอยู่เรื่อยเลยนะเป็นเพราะว่าตัวคุณเนี่ยไม่ได้ขัดเกลาตัวเองให้ใสนั่นเอง หรือว่าไม่ได้กลมกับตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ลงตัวตัวเองนั่นเอง แพงมากเนาะเพจครู Ploypilin Inspire ก็ฝากเท่านี้แล้วก็รักทุกคนเลยเย้ อย่าลืมไป add ไลน์ที่ไลน์@SIKONPLY นะลูกนะ